สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องพ่อใหญ่สาบ้านดอนแคนนะครับ มื้อนี้เขาพากย์เสียงอีกแล้ว มาแต่เว้นๆผุนพี่น้อง แต่ว่ามางงมางัวอยู่กับคลิป
อ๋อยาย
มื้อนี้พ่อใหญ่สาเข้าป่าครับอ่ะได้เวลา ทำการ ผู้เดผู้เดฟ้าเหลือมาละพุ่นเอาจังไดพ่อใหญ่ฮิโน คอยนี่แล้วอยู่หน้าพ่อใหญ่แสง ก็สั่นก็บ่ต้องไปไสดอก นั่งอยู่น้ำกันอยู่เฮือนพ่อใหญ่ฮิโนนี่ล่ะ ขันตกก็นอนน้ำกันนี่ล่ะเฮา แต่ว่าฟ้าเหลื่อมจังซี่นั่นบ่เหลือข่อยว่า เนาะพ่อใหญ่ฮิโน ฟ้าเหลื่อมมามากๆข่อยว่าเนาะพ่อใหญ่ฮิโน
เออ เอาจังไดก็เอาตัว ใจข่อยจะไปนอนอยู่เถียงนารอสูงนกเต็นพู้นแหล้วข่อยคิดว่าตกแท้ๆนั่งเล่นอยู่แถวนั้นก็สิบ่ฮู้แวบๆมาอยู่บ่มาแล้วมาแล้วโอ้มาเด้อมาเด้อไผก็ได้เว้าบ่ทันขาดคำอยู่
เออไปไปไปเข้าไปในเฮือนเฮา
เออปะปะปะเข้าไปในเฮือนเฮา
บอกว่าท่านขาค่ำอยู่
เว้าบ่ทันขาดคำอยู่ โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
อืม คือประมาณว่านั่งพากันนั่งอยู่หน้าบ้านจังซี้นะ
พากันนอนโลดเด้อ
ฟังเบิ่งซะก่อนว่าสิเซาง่ายบ่
ฟังเบิ่งซะก่อนว่ามันสิเศร้าง่ายบ่ ฝนตกพี่น้องฝนตก จนลงมาโลดแล้วว่าแต่ฟ้าเหลือมาฮอด
ละ
พากันนอนโลดเด้อฟังเบิ่งซะก่อนว่ามันสิเศร้าง่ายบ่
บ่โดนดอกกันแบบนี้อะ โอ้สมมันฮ้อนมันเอาอยู่ตัวละเนาะ ตกโดนเติบอยู่เว้ย
โอ้
โอ้ สมมันฮ้อนมันเอาอยู่ดอกเว้ยตกโดนเติบเว้ยเอา
อยู่ดอกเนาะ
โอ้สมมันฮ้อนมันเอาอยู่ดอกเนาะตกโดนเติบเว้ย ฟังเบิ่งซะก่อนว่ามันสิเศร้าง่ายบ่
บ่โดนดอกกันแบบนี้อะ
แม่น
พูนแล้วไปจนฮอดบ้านฟากผู้พูนแล้ว พูนแล้วไปจนฮอดบ้านฟากผู้พูนแล้ว
โอ้ไปฮอดบ้านฟากภูพุ่นคือกันกับภูดงเย็นหั่นล่ะเฮ้ยไหลลงมาก็มาอ้อมดงจานเอาไปไปสั่นฮอดแล้ว ได้ยินว่าลักแม่นลักอีหยังเดี๋ยวนี้พ่อใหญ่สาก็ลักเสหั่นแหล้วโตฮู้จักอยู่บ่ดงซาดนี่
ก็ลักเสหั้นแหล้วตัวรู้จักอยู่บ่
ก็ลักเสหันแล้วตัวหูจักอยู่บ่
ดงซาดนี่กว่าเฮาสิเฮ็ดทางผ่านออกไปบ่ได้หั่นก็ย้อนลักเสนี่แหละ
ดงซาดกว่าเราสิเฮ็ดทางผ่านออกไปบ่ได้ก็ญ้อนหลักเสนี่แหล้ว
ดงซาดก็เฮาสิเฮ็ดทางผ่านออกไปบ่ได้ ก็ย้อนลักเสนี่แหล้ว โตเคยได้ยินเขาซาเขาลือบ่ อันบ้านดงซาดผีตายห่าน่ะ เออ นั่นละ เออ นั่นละ
ใส่ล่ะอยู่ใส่ล่ะนี่ดิดงใหญ่ๆนี่เห็นบ่นี่ทางในอ่ะมีแต่เฮือนคนเด้หั่น
นี่เด้ดงใหญ่ๆนี่เห็นบ่นี่
นี่เด้ดงใหญ่ๆนี่เห็นอยู่บ่ ทางในหันมีแต่เฮือนคนเด้หัน นี่ละดงซาด เออ มีคนมาตอกหลักเสียไว้ตัว สี่หลักอ้อมบ้านพุ่น
เหนือใต้ออกตกหั่น
เหนือใต้ออกตกหัน
อ๋อสี่หลักอ้อมบ้านเหนือใต้ออกตกหั่น
สี่หลักอ้อมบ้านเหนือใต้ออกตกหัน มาตอกหลักเสียไว้ตัวสี่หลักอ้อมบ้านเหนือใต้ออกตกหัน
เออ แล้วมันเป็นหยังบัดทีนี้พ่อใหญ่ห่วยก็บ่เป็นหยังแล้วผีบ่ไปไสมาไสก็ย้อนหลักอันนี้แล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ยก็บ่เป็นหยังแล้ว
ว้ายก็บ่เป็นหยังแล้ว ผีบ่ไปไสมาไสก็ย้อนหลักอันนี้แล้ว ผีหลอกเย้
ที่หาพ่อวัง2-3 มื้อหั่นมันเป็นเป้าวาน หลักแต่
หลักแต่ละหลักมันมีผีเฝ้าตัว
หลักแต่ละหลักมันมีผีเฝ้าตัว
หลักแรกที่ไปหาพ่อหั่นมันเป็นเป้าวาน
หลักแรกที่ไปหาพ่อนั่นมันเป็นเป้าหวาน เออก็นั่นละ เออก็นั่นละแต่ดงซาดนี่มันแบ่งเขตผีเขตคน
เป็นอันว่าเฝ้าเข้าใจเร็วๆเดี๋ยวนี้เราต้องการหาผีเป้าให้เห็นซะก่อน
เป็นอันว่าฟ้าวเข้าใจเร็วๆ
เป็นอันว่าฟ้าวเข้าใจให้เร็วๆ
เดี๋ยวนี้เราต้องฟ้าวเดี๋ยวนี้เราต้องหาผีเป้าให้มันพ้อซะก่อน
เดี๋ยวนี้หันเขาต้องหาผีเป่าให้พ่อซะก่อน หาผีเป่าอีกแล้วพี่น้องว่าฟ้าวเข้าใจให้เร็วๆเดี๋ยวนี้หันเขาต้องหาผีเป่าให้พ่อซะก่อน
เพราะว่ามันเฝ้าหลักเสหูบ่คันเห็นไฟมีแมบอยู่ไสแล่นเข้าป่าใดนั่นนั่นละ
เพราะว่ามันเฝ้าหลักเสฮู้บ่
เพราะว่ามันเฝ้าหลักเสหูบ่
คันเห็นไฟมิบแมบลอยเข้าป่าใดหั่นนั่นละ
คันเห็นไฟมีบแมบลอยเข้าป่าใดนั่นหันละ ของแท้
ของแท้
ของแท้ ต้องหันรินน้ำ
ของแท้
ของแท้
มันก็หาหลักบ่เห็นเด้
ห่วย คันบ่พ่อมันก็หาหลักบ่เห็นเด้ ก็ของเขาให้ผีเป่ามาเฝ้าเนาะ ห่วยคันบ่พ้อมันก็หาหลักบ่เห็นเด้
พานแหล่ตัวเราพามาหา จังว่าพ่อละลักหนึ่งหั่นเก่งคักได้หมอนี่
พานแหล่ตัวเราพามาหา
พานแหล่ตัวเราพามาหา
จังว่าพ้อละลักหนึ่ง
จังว่าพ้อละลักหนึ่ง
เก่งคักหมอนี่
เก่งคักหมอนี่
โอเค
ฮะ
<laughs> โอเคนี่
จบแล้ว
แหม่อันนี้คือข้างหน้ามันไง
โอ้ว้าวจบแล้วพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจังติดตามคลิปต่อไปครับ พานแหล่ตัวเราพามาหา จังว่าพ้อละลักหนึ่ง สมิงไพรกำลังเข้มข้นพี่น้อง ตอนนี้นำผีเป้า อย่างเดียวเลยช่วงนี้ เพื่อที่จะปลดปล่อยดวงวิญญาณของไทยพี่น้อง บ้านดงซา โอ้ ตกใจดนตรี แล้วพ้อกันคลิปต่อไปครับ ฝากติดตามในเด้อพี่น้องเด้อ
ได้ล่ะมวยมันไปแยกกันอยู่ไสล่ะฮีโน่นี่ทั้งหน้า
ฮีโน่ฮีโน่
พ่อใหญ่ฮีโน่พ่อใหญ่ฮีโน่
ใส่ล่ะฮะ
ไสล่ะ อยู่ไสล่ะฮะ
เจ้าก็เศร้ามันใกล้ๆไม้แหน่ก็บ่ขึ้นเวทเนาะ
ว่า โอ้ เอาหน่อยๆหน่อยๆ
ก็บ่ขึ้นเวท
เอาหน่อยๆก็จะได้ยินเยอะ หน่อยๆก็จะได้ยินอยู่ดอกเสียงเศร้า โอ้ย
ตอนได้เจอฟันนะ
คอแห้งเลยวะ คอแห้งเลย
ตอนได้เจอฟันเห็นปะแล้วมันก็คือมาแล้วมันก็เศร้ามันปะเขาจะบอกว่าได้ยินเสียงเศร้าไอ้เจือแล้วเพ่งกัน
นั่นเด้ เห็นบ่
ว่าซุม FC พวกนี้อย่ามาบ่เห็น
โอ้ได้ยินเสียงเศร้าไอ้จืดแล้วค่อยคือ
ข่อยคือมีแฮงว่ะ
<laughs> เสียงเศร้าไอ้จืดเราเซ็กซี่นะ บ่ธรรมดา
มันก็หน้าตามันก็ดีแล้วมาไลฟ์สด
หน้าตาดี แล้วมาเสียงเศร้าอันเข้ากับกกหูอีกเซ็กซี่เหลือเกิน
มาไลฟ์สดซอยได้25เหรียญเนาะ
ผู้น่าเห็นบ่บ่ธรรมดาครับ
คลิปหนึ่งนะ งึดหลาย